อยู่ๆวัน เนี้ยพี่หยกก็ลากพี่เปิ้ลมา อยู่ๆวันเนี้ยพี่หยกก็ลากพี่เปิ้ลมาที่เดอะมอลล์ครับทุกคน เพราะว่านางบอกว่าอยากได้ตุ๊กตา Care Bear เราก็ถามว่าจะเอาไปทำอะไรพี่หยก นางบอกว่าจะซื้อตุ๊กตา Care Bear ไปให้น้องคนหนึ่งที่ติดตามพี่หยกใน TikTok และก็ตั้งใจมาเรียนพยาบาลที่เดียวกับนาง โอ้โห แล้วน้องก็มาไกลมากๆด้วยพี่หยกบอกแบบนี้ นางก็เลยจะตั้งใจซื้อตุ๊กตา Care Bear ให้เพื่อเป็นกำลังใจในการเรียนพยาบาลนี่แหละครับ แล้วพี่หยกอ่ะก็เลือกอยู่ต้องนาน ไม่รู้ว่าจะเอาสีอะไรดี พอไม่รู้ว่าน้องชอบสีไหนระหว่างสีชมพูกับสีเหลือง เฮ้ยทุกคน พี่หยกเลือกไม่ได้อ่ะครับ แล้วก็แอบไปถามน้อง น้องบอกว่าชอบสีชมพูพี่หยกก็เลยจัดไปเลยครับ แต่น้องอ่ะไม่รู้หรอกนะว่าพี่หยกอ่ะจะซื้ออะไรให้ แกล้งๆไปหลอกถามเฉยๆ แต่พี่หยกนางบอกว่าก็ happy ดีนะที่มีน้องอ่ะตั้งใจมาเรียนที่เดียวกับนาง เพราะว่านางเนี่ยแหละ โอ้โห เขาก็มีบริการห่อของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เราด้วยอ่ะ พนักงานก็น่ารัก กล่องของขวัญก็น่ารัก พี่หยกก็น่ารักครับ อย่างนี้ก็ต้องพาพี่หยกไปกินของอร่อยๆต่อซะแล้ว ได้แล้วครับของขวัญที่จะเอาไปเซอร์ไพรส์น้องแล้วพี่หยกอ่ะก็แวะซื้อแมสครับ นางบอกว่ายี่ห้อนี้ดีมากๆ นางก็บ่นๆของนางไปแล้วก็เอามาอวด นี่นี่ส่วนอันนี้เป็นลำโพงบลูทูธที่พี่เปิ้ลซื้อมาครับกะว่าจะเอาไว้ถ่ายงานซะหน่อย เอาไปพกฟังเพลินๆครับ และสุดท้ายของกินก็มาแล้วครับ จะเป็นอะไรไปไม่ได้ก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของโปรด
คือบ่ไปเล่นนำน้องแหน่ มัน